สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพนะคะ วันนี้อยู่กับกุ๊กกิ๊กจิรพิญญาปิติมณอารีเช่นเคยค่ะ และเราจะมาพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีผ่าน 2 ช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ กับแพลตฟอร์มแรกก็คือ YouTube ในช่องสถานีวัฒนธรรมค่ะ แพลตฟอร์มที่ 2 คือ Facebook ที่ตอนนี้เรายังคงถ่ายทอดอยู่ผ่านทางเพจสถานีวัฒนธรรมเช่นเดียวกัน คุณผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงส่งคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกันได้ตลอดทั้งรายการเลยค่ะ ซึ่งกรมส่งเสริมวัฒนธรรมวันนี้ต้องบอกว่ายังคงเดินหน้าในการสนับสนุนสิ่งของหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นของชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอีกหนึ่งชุมชนที่วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกันก็คือชุมชนบ้านปลายบางนะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี เป็นชุมชนเก่าแก่ริมคลองมหาสวัสดิ์ค่ะ แล้วก็เป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมด้วย ภายใต้แนวคิดบางกรวยไม่รวยก็เที่ยวได้นะคะ โอ้โห ถูกใจมากแนวคิดนี้นะคะ ไปเที่ยวปุ๊บเนี่ยก็จะได้เจอประสบการณ์มากมายหลากหลายเลย จะพาคุณผู้ชมมาสัมผัส วิถีชาวคลองไหว้หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านเป็นมิตร ใกล้ชิดธรรมชาติ ลิ้มรสอาหารอร่อยนะคะ ใครที่ไปเที่ยวแล้วก็จะมีความสุขใจไปพร้อมรอยยิ้มนั่นเองนะคะ และที่สำคัญนอกเหนือจากนี้แล้ว ไปเที่ยวแล้วก็จะได้วิถีชีวิตดีๆ กลับมารวมไปถึงได้เรียนรู้การทำสิ่งต่างๆ ที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านด้วย เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาดูการสาธิต อีกหนึ่งสิ่งที่เขาบอกว่าขายดีมากเลย แล้วก็เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมด้วยนะคะ นั่นก็คือการสาธิตการทำน้ำมันเขียวนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะเขาทำยังไงวิธีการทำยากมากแค่ไหน เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ กับผู้ที่จะมาสาธิตให้เราได้ชมในรายการ ขอต้อนรับนะคะ คุณสันติรัตนสิริพรหมประธานวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านปลายบางจังหวัดนนทบุรีนะคะ อีกหนึ่งท่านนะคะ ขอต้อนรับคุณลัดดาวันคำสม กรรมการวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านปลายบางจังหวัดนนทบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันพิเศษพิเศษ เพราะว่ากิ๊กเนี่ยมาอยู่กับแขกรับเชิญถึง 2 ท่านเลยในรายการ เพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องสนุกสนานแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ ชื่นชอบการใช้น้ำมันมาทา โดยเฉพาะอย่างยิ่งแบบคนที่แบบชอบเวียนหัว คนที่แพ้ลมแพ้แดดอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า ตอนนี้อากาศมันร้อนมากไงคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าใช้แบบเนี้ยน้ำมันมาทาอย่างเงี้ยมันจะหอมแล้วมันก็ทำให้เราสดชื่นได้ขึ้นด้วยนะคะ
ครับ
ทีนี้วันนี้ก่อนที่เราจะสาธิตกันยี่ถามก่อนว่า การที่เราจะทำน้ำมันเขียวเนี่ย สรรพคุณคืออะไรคะ
จริงๆแล้วน้ำมันเขียวเราเนี่ยนะครับก็คือมีส่วนผสมของสมุนไพรที่เป็นภูมิปัญญาของหมอแพทย์แผนไทยโบราณเรามาเนี่ยหลายตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สรรพคุณโดยหลักก็คือการที่ลดอาการอักเสบภายใต้ชั้นผิวหนัง
โอ้สมมุติว่าแบบเราไปป่าหรือว่าเราไปเที่ยวแล้วแมลงสัตว์กัดต่อยอะไรเงี้ยทาได้ไหมคะ
ได้ครับเพราะว่ามันก็มีพวกเมนทอลการบูรพวกนี้ก็เป็นสิ่งแล้วก็มีสมุนไพรที่มีกลิ่นทำให้พวกแมลงเนี่ยไม่ชอบแล้วก็ช่วยลดอาการอักเสบ
ช่วยได้ อ๋อ โอ้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมขาใครที่อยากจะรู้แล้วนะคะว่าเราจะมีเจ้าสิ่งนี้พกไปด้วย ถ้าเราจะทำเองที่บ้านเราต้องใช้อะไรบ้างอันนี้ถามพี่สันติเลยต้องใช้แบบสมุนไพรหลายชนิดไหมคะสำหรับสูตรนี้
ครับ สมุนไพรอย่างที่เราเห็นที่เรานำมาเป็นตัวอย่างเนี่ยนะครับก็จะเป็นสมุนไพรที่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรียกว่าเป็นวัชพืชก็ได้นะ เพราะฉะนั้นที่เราไปเดินตามเนี่ยสมุนไพรมีอยู่รอบตัวเราหมดเลยนะครับ
ค่ะ อืม
กลุ่มวัชพืชอย่างเช่นผักเสี้ยนผีนี่นะครับผมขออนุญาตนะครับ
ฮะหยิบเลยค่ะ
ผักเสี้ยนผีนะฮะวิธีจำง่ายๆนะครับบอกว่าเอ๊ะผีเนี่ยต้องอยู่กลางคืนเนาะนะครับ
โอ้
<laughs> เพราะฉะนั้น
<laughs> จะเล่นกันหนูอีกค่ะ
<laughs> ผักเสี้ยนผีก็คือ
ค่ะ
มันจริงๆแล้วมันก็มีฤทธิ์ที่ช่วยทำให้ กลางคืนผีนอนหลับ
อืม
มันก็คือมีฤทธิ์ที่ทำให้ง่วงนอนได้เหมือนกัน
โอ
นะครั้บ
แทนที่ผีจะออกมาหาเรากลางคืน
ใช่ผีนอนหลับ
นอนหลับเลยนะคะ
ครับผมและขณะเดียวกันผักเสี้ยนผีเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ก็ยังสรรพคุณอย่างอื่นก็คือเช่นเอา อย่างพี่อ๋อยก็มีประสบการณ์นะครับ
อ่า
เอาใบ 2-3 ใบเวลาหูอื้อ
ค่ะ
ก็เอาไปขยี้ขยี้ใส่หูก็จะทำลดอาการหูอื้อหูตึงได้
ผักเส้นผีเนี่ยนะคะ
ใช่ครับผม
เราเด็ดใบอันนี้ออกมาได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับได้ครับ 3-4 ใบอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
ครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยตัวสำคัญของมันก็คือผักเสี้ยนผีเนี่ยสามารถลดอาการอักเสบ
ค่ะ
เราอาจจะขยำมันนะครับแล้วก็เอาไปพอกตามที่บริเวณเจ็บปวดอาจจะเป็นลักษณะของโรคข้อเบื้องต้น
ค่ะ อ๋อโอ้
อย่างเงี้ยก็ใช้ได้หรือจะทำผสมเข้าตำรับเราก็มีไพลนะครับไพลก็จะมีลักษณะแบบเหลืองๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
ไพลเนี่ยทุกคนรู้จักดีเพราะ
ใช่คนชอบเอามาขัดตัว
ใช่ครับก็จะอยู่ในพวกลูกประคบขัดตัว
อ่า
หรือในยุคสมัยอเจ้าที่โดนเฆี่ยนโดนตีแล้วก็เอามาพอกผิวหนัง
เอา อ๋อ
ลดอาการอักเสบ
ค่ะใช่โอ้โห
<laughs> ประมาณนั้นครับก็วิธีก็คือเอาไพล1ส่วนแล้วก็เส้นผี1ส่วน
ค่ะ
ผสมกันใส่พวกการบูรหรือว่าทำเป็นน้ำมันแล้วก็เก็บไปได้นานขึ้น
อื
อย่างนี้ครับก็เป็นตัวลดอาการอักเสบเหมือนกัน
ม ค่ะแล้วนอกจากนี้มีอะไรอีกต้องใช้บ้างคะ
ครับ ก็มีตัวเถาวัลย์เปรียงเถาวัลย์เปรียงเนี่ยจริงๆมันเป็นเถา
อันนี้เถาเอ็นอ่อน
เถาเอ็นอ่อนนะฮะโอเคเถาวัลย์เปรียงไม่มาโอเคอันนี้ก็จะมีตัวหนึ่งที่อยู่ในนี้เป็นเถาเอ็นอ่อนนะครับแล้วก็ยังมีเถาวัลย์เปรียงด้วยอย่างกรม
เป็นตัวสำคัญแก้ปวด
อ๋อ
แพทย์แผนไทยเราเนี่ยเราก็จะเอาสารสกัดที่เรียกว่าไดโคลฟีเนกของมันเนี่ย
ค่ะ
มาทำเป็นตัวเจลยา
อืม
ใช่ฮะแต่ว่าเนื่องจากแพทย์ปัจจุบันเขาก็มีเทคโนโลยีทำให้มันซึมได้ทันทีแต่หมอแผนไทยเราเนี่ย
ค่ะ
เนื่องจากไม่สามารถทำให้มันซึมทันทีเราจึงต้องมีหมอนวด
อ๋อ
เพื่อที่จะดันยาให้มันเข้าไปอยู่
ในผิวหนังของเรา
ชั้น ด้านล่างใช่ครับชั้นกล้ามเนื้อก็จะลดอาการอักเสบ
อ๋อ ค่ะแต่ตัวเนี้ยเป็นส่วนช่วยที่ทำให้มันเป็นเจล
ครับผม ไม่ใช่เจลครับเป็นตัวยา
อ๋อ
ครับผมเป็นตัวยาจากตัวหนึ่งที่อยู่ในตัว
ค่ะ เถาเอ็นอ่อนเนาะ
ทั้งหมดเราเลยใช่ครับ
มันช่วยเรื่องคลายเส้นค่ะ
ครับ
อ๋อ
เถาเอ็นอ่อน
ใช่ครับ
ช่วยเรื่องคลายเส้น
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดตัวนี้ทุกคนก็จะรู้จักมันตัวนี้จะเป็น เพชรสังฆาต
ค่ะ
ครับเพชรสังฆาตในปกติเราก็ใช้ถ้าคนรู้จักส่วนมากก็จะเป็นตัวที่ช่วยเกี่ยวกับริดสีดวงทวาร
ค่ะ
ครับ
อ๋อแล้วเราจะเอามาใช้
แต่ตัวนี้ก็มีการ คุณสมบัติอีกมันหนึ่งก็คือลดอาการอักเสบเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะอ๋อ
เวลาที่ปวดหรืออย่างเงี้ยเราก็มาใช้เพราะว่าจะมีสรรพคุณหลายตัวเรียกว่ากว้างกว้างกว้างมากครับ
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
โหใช้สมุนไพรเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชม
เยอะครับ มีหลายตัว
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าขมิ้นอ้อย
อืม
นะครับ ขมิ้นอ้อยก็
ค่ะ
คล้ายกันขมิ้นชัน
อ่า
ขมิ้นชันอย่างนี้ทุกคนรู้จักก็จะสีเข้มๆ
ค่ะ ใช
ครับผ่มไผ่ก็จะออกเหลืองๆหน่อย
อ่า
อย่างเงี้ย
คล้ายๆกันนะแต่ว่าจะไม่จำผิดนะ
ใช่ครับ ไม่จำผิดก็จะมีผักคาดหัวแหวน
<laughs> ค่ะ
ครับผักคาดหัวแหวนเนี่ย นอกจากที่ช่วยเกี่ยวกับกระบวนการลดความ ปวดเมื่อยคลายกล้ามเนื้อแล้วนะครับ มันก็ยังมีฤทธิ์ที่เกี่ยวกับกระบวนการช่วยของอาการนอนหลับด้วยแล้วก็
อืม
แก้ปวดฟัน
อ๋อ
เราจะรู้จักว่าเวลาเราปัจจุบันเราใช้ก้านพลูนะครับพี่อ๋อย
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช้ก้านพลูเวลาที่ปวดฟันเนาะ
ค่ะ
ก็มีกลิ่นหอมด้วย
ค่ะ
แต่คนก็จะลืมไปละว่าในโบราณเนี่ยเราก็ยังใช้ตัว คาดหัวแหวนเนี่ยนะครับเป็นตัวที่ลดอาการปวดฟันได้เหมือนกัน
อ๋อแต่ว่ากลิ่นความหอมอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เท่ากันคนละแบบอื
นะครับ ไม่เท่าการพลูใช่ครับใช่ครับเนี่ย
ม
ช่วยเรื่องสีด้วยค่ะ
ครับ
อ๋อ
จะทำให้สีเขียวผักคาดหัวแหวน
ครับสีของ
อ๋อ
จะช่วยเรื่องสีเขียว
สมุนไพรเราก็จะออกสีเขียว
อื
ครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย
มโอเค
จริงๆก็คือพวกน้ำมันไพลน้ำมันเขียวอะไรก็คือกระบวนการที่
ค่ะ
ยานวดที่ลดอาการอักเสบนั่นเอง
อ๋อแล้วเราจะทำให้มันออกมาเป็นน้ำอะไรแบบเนี้ยได้ยังไงคะสมุนไพรเป็นชิ้นๆแบบนี้
ครับ หลักการที่สำคัญที่สุดก็คือเราถ้าเกิดแพทย์ปัจจุบันก็เรียกว่าการสกัด
ค่ะ
การสกัดมีวิธีการสกัดด้วยหลายวิธีเช่นสกัดด้วยแอลกอฮอล์
ค่ะ อ่า
นะครับสกัดด้วยน้ำสกัดด้วยสารบางตัวแล้วก็ทำให้กำจัดสารสกัดนั้นทิ้งไป
ค่ะ อืม
แต่กระบวนการของเราเราเรียกว่าการสกัดด้วยน้ำมัน
หืม
ใช้น้ำมันในการสกัดสารสำคัญออกมา เพราะฉะนั้นน้ำมันที่เราใช้ก็คือน้ำมันที่เรียกว่าน้ำมันมะพร้าว
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับผมแล้วน้ำมันมะพร้าวนี่เป็นตัวสกัดสารสำคัญออกมาให้อยู่ในน้ำมันมะพร้าวก็จะกลายเป็นน้ำมัน
ค่ะ
ที่ใช้นวด
อ๋อในหัวนี่ตอนแรกนึกว่าเอ๊ะเราจะเดินเข้าเซเว่นไปซื้อน้ำมัน <laughs> น้ำมันทอดไม่ใช่นะคะต้อง
<laughs> ไม่ใช่ครับ
น้ำมันมะพร้าวเอามาสกัดอ๋อค่ะแล้วมันก็จะได้เป็นแบบลักษณะอย่างนี้เหรอคะ
น้ำมันมะพร้าวใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
กระบวนการก็จะใช้เวลาหลายวันเหมือนกันนะ
เนี่ยค่ะ อ
เราใช้เป็
ครับ
า
นกะทิอะค่ะ
ครับ
เอากะทิมาต้มกับสมุนไพรทั้งหมดจนเป็นน้ำมัน
อ๋อ โอ้โห
ครับ
เอาละเพราะฉะนั้นช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าอันเนี้ย
เคี่ยว
ครับ
เราเอามาตั้งเนี่ยไม่ได้ตั้งเฉยๆให้คุณผู้ชมดูนะคะว่ากว่าจะเคี่ยวได้นานไหมคะ
นานครับเดี๋
2 วันนะคะ
ยวขั้นตอนกระบวนการทำเดี๋ยวให้ภูมิปัญญาโบราณ
นี่ค่ะให้
นะครับ เรียกว่าเป็นปราชญ์
ค่ะ ได้เลย
ภูมิปัญญาทางแพทย์ของเราพี่อ๋อยสรดาวันเป็นผู้สาธิตนะครับว่ามีกระบวนการทำยังไง
ค่ะ <laughs> ค่ะ ได้ค่ะเชิญค่ะพี่อ๋อยค่ะสาธิตให้หนูดูหน่อยว่าต้องใส่อะไรยังไงก่อนมันมีผลไหมคะ
ครับ
เราก็ใส่กะทิไปก่อนนะคะ
ค่ะ
กะทิแกงเนี่ยค่ะใส่กะทิให้เดือดนะคะแล้วก็เอาสมุนไพรทั้งหมดเนี่ยหั่นแล้วก็มาใส่ลงในนี้
อ๋อ
นะคะ
สมุนไพรแต่ละตัวเนี่ยมันมีอะไรต้องใส่ก่อนใส่หลังไหมคะ
ไม่เป็นไรใส่ได้พร้อมกันค่ะ
รวมไปเลยอ๋อค่ะ
แล้วก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะคะเคี่ยวถ่านไฟอ่อนก็ประมาณ2 วัน
อืม
จนเป็นน้ำมันเลยค่ะมันจะ
ค่ะ
ออกมาลักษณะเนี้ยค่ะ
อ่า
เนี่ยเราจะช้อนน้ำมันออกมาได้เลย
อ๋อ
แล้วก็สีเขียวนี่ก็คือสีจากสมุนไพรนะคะ
อ๋อแต่ตัวข้างล่างอะค่ะพี่อ๋อยข้างล่างมันจะเป็นออกไม่ได้เขียวแบบนี้มันจะ
เนี่ยก็จะออกมาเป็น มันก็ยัง อันนี้ยังไม่เป็นน้ำมันดีนะคะมันก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆพอเคี่ยวไปเรื่อยๆมันก็จะออกมันเราก็จะช้อนแต่เฉพาะมัน
อ๋อ อ๋อ อุ้ยสีเหมือนแกงเขียวหวานเลยค่ะ
ครับ
ใช่
คุณผู้ชม
ผมเติมน้ำตาลก็ทานได้เลยครับ
ใช่
โอ้โหพี่สันติ
<laughs>
อืม
ครับ
นะประมาณนี้แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คือว่าไฟ
ค่ะ
ถ้าแรงกว่าแรงเกินไปมันจะ
มันก็จะไหม้ มันจะไหม้แล้วก็มันจะทำให้
อ๋อ
ตัวยาในสมุนไพรเนี่ยออกมาน้อยลงด้วยความร้อนที่ถ้าเราทำได้กลุ่นๆเนี่ย
อืม
ค่ะ
สมุนไพรมันก็จะทยอยออก
อ๋อ
แล้วตอนนี้อีกตัวหนึ่งเราเพิ่มใบกระท่อมไปด้วยค่ะแต่พอดี
อืม
อืม
เคี่ยวไปในนี้หมดเลยไม่มีให้โชว์ให้ดู
ก็เลยไม่มีโชว์ดูครับผม
อ๋อค่ะ
<laughs> กระท่อมก็ช่วยเรื่องปวดแก้อาการปวดนะคะ
ค่ะ อ๋อ
เมื่อก่อนนี้เราก็ใส่แต่เราไม่กล้าบอก <laughs> แต่ตอนนี้เราบอกได้แล้วค่ะ
<laughs> แต่ตอนนี้บอกได้แล้วนะคะ
ตอนนี้บอกได้แล้ว
ค่ะ
ใช่
นะครับ
ตอนนี้เราบอกได้แล้ว
นะคะอะไรที่มีประโยชน์ใส่ได้ก็ใส่เนาะ
ใช่
ครับ
แต่ทีเนี้ยหนูว่าเริ่มสงสัยอะค่ะพี่อ๋อยเพราะว่าเรามีสมุนไพรและสมุนไพรเอามาเยอะขนาดนี้หลายอย่างแม้กระทั่งพิธีกรเองก็ไม่เคยได้ยินไม่รู้จะไปหาจากไหนอย่างพี่อ๋อยเนี่ยทำได้ยังไงทำไมถึงรู้ว่าจะต้องเอาอะไรมาจากไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
อืม
เราได้สูตรมาจาก ลุงยวงเขียวนินซึ่งเป็นปราชญ์ของแผ่นดินปี 60 ค่ะ เป็นคนจังหวัดนนท์
อ๋อ
นะคะแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงด้วยแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ของจังหวัดนนท์ด้วยค่ะ
ค่ะ อืมเราก็เลยมีสูตรมาพอมีสูตรมาปุ๊บวัตถุดิบต่างๆในสูตรนี้เก็บมาจากไหนคะหรือว่าไปซื้อมายังไง
ค่ะ อันนี้เราปลูกเองหมดเลยค่ะ
ปลูกเองหมดเลย
ค่ะ
โอ
ใช่ครับ
คือขอ้งเรามีศูนย์สมุนไพรเฉลิมพระเกียรติ
ครับ บางกรวย
บางกรวยอยู่ด้วยค่ะ
ครับผม
อ
อยู่ที่บ้านหัวคูในจะมีสมุนไพรกว่า300ชนิด
ืม ค่ะ โอ้โหสมุนไพร300ชนิด
ซึ่ง ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราใครต้องการเราก็ไม่ได้คิดตังค์นะคะ
อื
ให้ฟรีค่ะแล้วก็พวกค่ะแล้วพวกนี้เราก็ปลูกเอง
ให้ฟรีเหรอคะ ค่ะ พี่อ๋อยพูดมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนูนะวันรุ่งขึ้นนะสมุนไพรหมดสวนเลยคุณผู้
ใช่ค่ะ <laughs> ได้เลย
<laughs> ครับผม
ชมเพราะเขาให้ฟรีนะคะ
ได้เลย
ครับ
อืม
สมัยอังกาบหนูดังๆอ่ะต้องเอาป้ายออกเลยอะ
ค่ะ เหรอ
ครับ
<laughs> แทบจะถอนต้นไปเลย
อืม
เพราะว่ามันไม่เหลือเลยนะไม่เหลือเลยมีแต่คนจะมาเอาไปแต่ทีนี้เนี่ยคือที่เราปลูกเนี่ยเพราะว่า
<laughs> ใช่ ใช่
ปลูกไว้เยอะๆแบบนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าสิ่งที่เราจะเอามาทำเป็นวัตถุดิบต่างๆเราก็เลยหาได้ในสวนหมดเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่จะมาปลูกผักจัดเป็นสวนลัดดาวันแบบเนี้ยค่ะ ทำอะไรมาก่อนไหมคะพี่อ๋อย
คือก็ทำสวนมาตลอดนะ
ทำสวนมาตลอด
ค่ะเป็นสวนผักผลไม้ นะคะแล้วก็มีทุเรียน
อ๋อ
แล้วก็ทุเรียนมาล่ม
อื้อหือ
<coughs> สลายปี38ปลูกใหม่ปลูกใหม่ก็มาล่มสลายปี54อีก
ค่ะ โอ
อืม
แต่ตอ้นนี้ก็เริ่มฟื้นตัวแต่ว่าที่บ้านไม่ได้ปลูกทุเรียนแล้วมีพวกส้มโอ
อืม
แต่ในบางกรวยเนี่ยปีนี้ทุเรียนมีเยอะค่ะ
ค่ะ อ่า
ผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วมีมังคุดกับทุเรียน
ครับ
แหมพูดเข้าทางพิธีกรมากเลยเหมือน
อา
<laughs>
รู้เลยว่าพิธีกรชอบกินทุเรียน
<laughs> ครับ
เออ
นะคะอือหือ
ไปเที่ยวได้ครับช่วงนี้ก็มีการจองทุเรียนอยู่ครับผม
ใช่ไหมคะพี่สันติ เนาะ
search ไป
ครับ
จองไว้ให้หนูหน่อยสักลูกสองลูกได้
ที่
ได้ครับเดี๋ยวจองไว้ให้ครับ
ไหมคะ
<laughs> search ไปที่สวนแทนคุณแผ่นดินนะคะ
เออ
<laughs> ครับสวนคุณ
ค่ะ
จะ
แผ่นดิน
คุณแผ่นดินจะ
อ๋อสวนคุณแผ่น
ครับสวนคุณแผ่นดินก็
มีค่ะ
ดิน
จะเป็นศูนย์อนุรักษ์พันธุกรรมพืช
อื
ครับผม
ไปออกพารากอนเพิ่งกลับมาเมื่อวาน
ม
ครับ
10 วัน
อ๋อ ค่ะหลักๆเลยเนี่ยก็คือว่าพันธกิจที่ว่าเรามารวมตัวกันอันนี้คือเรารวมตัวกันเป็นวิสาหกิจชุมชนเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาทำเป็นสวนทำเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หนูอยากรู้ว่าทำเพื่ออะไร
จริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี54นะครับพี่อ๋อยก็คือ
55 55
น้ำท่วมนะครับพอน้ำท่วมปี54เสร็จปุ๊บ5
ค่ะ
55แล้วก็มารวมกันนะครับพอรวมกันเสร็จปุ๊บแบบว่าเอ๊ะทำยังไงดีแล้วก็เชื่อมโยงโดยใช้กระบวนการท่องเที่ยวนะครับเป็นกระบวนการที่สร้างสรรค์รายได้ต่างๆให้กับชุมชนขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เมื่อเกิดกระบวนการท่องเที่ยวแล้วเราก็มีการแบ่งปันนะครับ
อ่า ค่ะ
รายได้รายต่างๆเนี่ยอย่างเท่าเทียมเรียกว่าเป็นฉันทามติกัน
อืม
มันก็เกิดรายได้เกิดขึ้นมา แต่ถามว่าจริงๆทุกคนก็มีอาชีพของตัวเองอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นชาวสวนเกษตรกรหรือว่าทำงานในราชการในพวกนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าการท่องเที่ยวก็เป็นอาชีพเสริมซึ่งก็สร้างรายได้ได้จำนวนมหาศาลแล้วก็นอกจากนั้นเป็นการส่งเสริมความสามัคคี
อ๋อ อ่า
เพราะทุกคนก็มารวมตัวกันเพราะว่าอย่างองค์ วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านไปบางของเราเนี่ยเราก็ยึดหลักปรัชญาอยู่3ข้อ ข้อที่1ก็คือเราสืบสาน หลักการทรงงานของรัชกาลที่ 9นะครับข้อที่2ก็คือเราส่งเสริมกระบวนการภูมิปัญญาไทยไม่ว่าจะเป็นปราชญ์ดินปราชญ์ผลไม้
ค่ะ ค่ะ อ่า
แพทย์แผนไทยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ข้อที่3ก็คือเราใช้วิทยาการทางการจัดการ
ค่ะ
หรือว่าวิทยาการทางสมัยใหม่
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีทางด้านนวัตกรรมต่างๆเข้ามาช่วยเพิ่มกระบวนการผลิต
ค่ะ อืม
ช่วยการบริหารจัดการเพราะฉะนั้นเราเรียกว่าเป็นการ
ค่ะ
สร้าง integration หรือองค์รวมให้เกิดขึ้นในชุมชน ครับ
และอย่างที่พี่สันติบอกเมื่อสักครู่ว่าเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นเข้ามามากมายในสมัยปัจจุบันก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะแต่ว่าเอามาพัฒนาโดยเฉพาะอย่างพวก ภูมิปัญญาที่เราเคยมีอยู่อะไรแบบนี้เอามาพัฒนาให้มันเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
เราก็เรียกว่าเป็นการสร้างมูลค่าฐานเศรษฐกิจชุมชนให้สูงขึ้น
ค่ะ อ่
แบบ
ครับ
า
สมัยก่อนก็จะเคี่ยวเป็นน้ำมันอย่างนี้ก็ใช้ได้เลย
ค่ะ
ทาได้เลยนะคะอันเนี้ยเสร็จ
ครับ
อ๋อเหรอคือเราสมมุติเราตักขึ้นเฉพาะส่วนที่มันแยกจากกะทิแล้วเนี่ยเอามาเป็นน้ำมันได้เลยนะคะ
แล้ว ใช่ใช่ ใช่แต่ทีนี้มันก็จะเหนอะหนะจะเหนียวติดตัว
ค่ะ
ใช่ไหมคะเราก็มาคิดค้นใหม่ก็คือเพิ่ม การบูรกับพิมเสนเข้าไป
อ๋ออันนี้ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
ไหมคะ
มันก็จะช่วยทาแล้วมันจะกลืนเข้าไปในเนื้อเลยแล้วก็จะไม่เลอะติดตัว
อืม
ก็เป็นสารระเหยจริงๆพวกนี้เป็นธรรมชาติเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
จริงๆอย่างเช่นกระบูนเนี่ยก็จะเป็นไม้ใบ
อันนี้
นะครับ
ค่ะ
พิมเสน
เป็นไม้ใบที่อยู่ ในสวนสมุนไพรเราก็มีครับมีโชว์นะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วแต่ว่ากระบวนการเราก็ทำให้มันตกผลึกเป็นเกรดออกมา
อืม
จริงๆพวกนี้มาจากพืชหมดเลย
ค่ะแต่ว่า
นะครับ
ถ้าสังเกตดูเนี่ยเหมือนการบูนมันจะเกล็ดมันจะไม่เหมือนพิมเสนเนาะ
ใช่ครับ
ใช่พิมเสน
อันนี้มันจะ
ใช่ครับ
จะใสใสกว่า
ใหญ่
ครับ
อ๋อค่ะ
การบูรจะขุ่นกว่า
แต่พอเราใส่เข้าไปข้างในเนี่ยส่วนที่เขาจะช่วยก็คือช่วยให้มันไม่เหนอะหนะแล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวเร็วขึ้นอย่างเงี้ยเหรอคะ
แล้วก็เย็น
ครับ
ช่วยเรื่อง
อ๋อ
ทาแล้วจะเย็น
ค่ะ
กลิ่นหอมดี
อ่า
หอม
ขึ้นครับ
ค่ะและอย่างนี้พอเราได้ เคี่ยวได้เรียบร้อยแล้วสำหรับน้ำมันเขียว
ค่ะ
เราต้องเอามาทำยังไงต่อคะที่จะผสมอันนี้เข้าไป
ก็ เอามาผสมได้เลย
ครับ
เหรอคะสัดส่วนยังไงบ้างให้พี่
ค่ะ สัดส่วนอันเนี้ยแล้วแต่ต้องลองเพราะว่าบางคนทำน้อยบางคนทำมาก มันจะไม่มีสัดส่วนที่ตายตัว
อืม ค่ะ
ใช้ลองก็คืออย่างอันเนี้ยนะคะ เราก็ลองดูถ้าทาแล้วมันกลืนเข้าไปในเนื้อแล้วมันไม่เลอะเหนอะหนะก็คือใช้ได้
อ๋อค่ะ
ใช้ทดลองเอาค่ะ
อ่ะ
เพราะทำแต่ละครั้งมันไม่เหมือนกัน
อันนี้คือ เหรอคะจริงเหรอ
มันไม่เหมือนคือมันเยอะน้อยไงความมากความน้อย
คือเราเป็น
อ๋อในปริมาณ
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ใช่ใช่
อ๋อในปริมาณที่มันไม่เท่ากันอะไร
แล้วก็ ใช่ครับ
ใช่ใช่
แบบเนี้ย
ใช่ครับ
แต่อันนี้กับอันนี้คือเวอร์ชันที่พิมพ์ที่ใส่พิมเสนกับการบูนเข้าไปยังคะ
ยัง ไม่ได้ใส่
หรอ
เดี๋ยวจะใส่ให้ดู
ใส่ให้ดูหน่อย
ครับ
ค่ะ
เนี่ยหนูว่าจะอยากจะดูอยู่
ผม
ใช่ใช่
และอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือพิมเสนกับการบูรเอา
ครับ
อ๋อพอเขามาผสมกันแล้วมันจะเป็นน
สองตัวมารวมกันแล้วก็จะเป็นน้ำ
ใ
้ำ
ค่ะ
ช่
ค่ะ
แล้วก็จะมาผสมตัวนี้
ได้ค่ะเชิญค่ะใส่ให้ดูหน่อย แต่ว่าจริงๆสมัยก่อนเนาะไม่ต้องใส่พิมเสนการบูนเขาก็เอามาทาได้
ครับ ทานได้
ใช้ได้
เลย
เลยครับได้เลย
ค่ะแต่ว่ากลิ่นจะแรง
ตอนนี้เราก็ช่วยให้กลิ่นแล้วก็ความหอมมันดีขึ้น
แล้วก็ เวลาผู้ใหญ่อุ้มเด็กเด็กก็จะไม่ชอบและเหนียวเหม็นอะไรอย่างเงี้ย
โอ
ครับ
้
ใช่
ค่ะ
อันนี้มันจะเยอะเกินเราก็ลองดูก่อน
อืม นี่ก็จะดมกลิ่นอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่
ครับ
แล้วเราก็จะเทตัวนี้ใส่
คือตัวที่เป็นใสๆเนี่ยเกิดจากการละลายของตัวพิมพ์เสนการบูรแล้ว
ค่ะ
ครับผม
เราไปละลายมันยังไงคะหรือว่าแค่ผสมกัน
ผสมรวมกันมันก็จะละลายเองค่ะ
มันก็เป็นน้ำเลย
ครับ
หนึ่งต่อหนึ่งไหมคะ
ทิ้ง ประมาณนั้นนะคะ
คือโดนอากาศนิดหน่อยมันก็เริ่มละลายแล้วครับ
รออุ้ยหอมแล้ว
ครับ
อืม
เย็นมาเลยอะรู้สึกเย็นมาถึงตาเลยอะ
ใช่ลอง ดม
อืม
เออ
<laughs> ลองดม
อืมหอมมาก
อืมแล้วเราก็จะลองดู
ค่ะ
นี่แหละ
พร้อมค่ะพิธีกรพร้อมมากเลยค่ะตอนนี้
เอ อลองดู
อ้าย อุ้ยเย็นน่ะ
มันก็จะเนียน
เนี่ยฮะ ดูเป็นตุ่มๆเป็นข้อบวมๆ
เนี่ย
<laughs> ตรงนี้
เนี่ย
ใช่
<laughs> เป็นตุ่มๆเออค่ะกระดูกค่ะ
เป็นอะไรคะ อื
อื
<laughs>
ม
ม
เนี่ยรอทุเรียนอยู่เผื่อจะมากินแล้วเติมให้มันกระดูกไม่ขึ้น
อืม เออเนี่ย search ไปเลยสวนคุณแผ่นดิน
<laughs>
เออไม่รู้ยังมีอยู่เว้ย
พี่อ๋อย
มันไม่กล้าโทรไปหาเขาเลย
ค่ะ
กลัวเขาหาว่าเราไปจีบทุเรียนครับเห็นไหมลองดู
โอ้ย นี่
มันจะกลืนไปไหม
หอมมากคุณผู้ชม
ครับ
โอ้โห
เนี่ย ถ้ามันกลืนไปกับเนื้อก็ใช้ได้ละ
ใช้ได้เลยค่ะอันเนี้ยคือแล้วคือไม่เหนอะหนะเลย
อืม อืม
ไม่เหนอะหนะเลยนะเออเนี่ยค่ะ
เนี่ยมันก็จะกลืนแล้วก็นวดเวลาดูทีวีแล้วก็นวดไปทาไป
ค่ะเอาไปใช้แบบได้ในชีวิตประจำวันใช้บ่อยแค่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะอันนี้
อืม ใช่ ได้ค่ะอันนี้ไม่อันตราย
ไม่อันตรายเนาะ
ใช่
เราได้แบบนี้แล้ว
เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ขวด
มัน การบรรจุขวดอันนี้คือในชุมชนเขาต้องทำแบบว่าช่วยกันวิเคราะห์ไหมคะว่าเอ้ยจะเลือกผลิตภัณฑ์อะไรดียังไงดีให้มันได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแต่ตลาดอันไหนขายดีก็ทำตัวนั้นเยอะ
ครับ
โอ้นี่ไง
ทำสบายๆครับทำ
นี่ไง
เพราะว่า
สบาย
อันนี้มันเป็นอาชีพเสริมของพวกเราคือ
ค่ะ
ๆครับ
ค่ะ
อาชีพของเราก็คือเกษตรกรทำสวน
อ่า
ไม้ดอกไม้ประดับสวนผลไม้
โอ
ก็คือจะเป็น้ตรงนี้
ค่ะ
เสร็จแล้วอันนี้ก็เวลาว่างเราก็มาช่วยกันทำ
อืมอย่างนี้หนูว่าก็ดีนะไม่เครียดดีเ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
หมือนเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำให้มันเป็นธุรกิจอะไรแบบจริงจังขนาดนั้นแต่ว่าทำแล้วก็กลายเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนเนาะ
ใช่ใช่ มีความสุขอันนี้พอเสร็จแล้วเราก็จะใส่ขวดนะคะ
อ่า
ไม่ต้องกั้นหายใจก็ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
<laughs> ดีนะพี่สันติทักเนี่ยไม่งั้นก็คือ
อืม
ครับ
กั้นหายใจเสียวอ่ะเพราะคือมันเล็กอ่ะกลัวมันแบบ
มันจะหกฮะ
หกใช่
ที่จริง
อู้แล้วสีสวยเลยคุณผู้ชมค่ะนี่
ครับ
<laughs> ถือแบบกระดาษมาเลย
อ่า
กระดาษกระดาษ
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะมี
ใช่จะ
ลูกกลิ้งเนาะเอาไว้แบบว่า
ครับ
ประกบไว้ข้างบน อืม อู้แต่สีสวยมากเลยอันนี้มันมีวันหมดอายุไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อยู่ได้นานเลยใช่ไหม
ค่ะอยู่เป็นปี
โอ
คือส่วนมาก้ก็ใช้หมดก่อนนะครับ
ก็ใช้หมดก่อนแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ใส่สารกันบูดไม่ได้อะไรเลยนะคะธรรมชาติจริงๆค่ะ
ค่ะ อ่าธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะนี่พอได้อันนี้
สวนของเราเป็นเกษตรอินทรีย์ด้วยค่ะ
ค่ะ เป็นเกษตรอินทรีย์เลยทุกอย่างธรรมชาติ
ใช่ใช่
นะคะเราก็เอามาใช้ได้เลย
น่า ใช้ได้เลย
นี่ค่ะให้นางแบบทดลองดูให้หน่อยค่ะ
อืม มันจะแข็ง
หนูลองทำให้นะคะ
เอ๊ะ
ครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ค่ะ
ไหนนะคะ
ได้แล้วนะคะ
อืม
นี่ เราใช้ได้ในชีวิต
เสร็จใช้ได้
ที่จริง
ประจำวัน
เลย
เราจะใช้ปากเล็กกว่านี้อันนี้ปากมันใหญ่มันก็จะเทยาก
เลยนะ หอมมากเลยอ่ะอันนี้ทำขายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะขวดละ80 บาท
ฮะ
ครั
ขวดต้องเท่านี้80 บาทเองเหรอ
ค่ะ
โอ้โห คุณผู้
โอ้ย
คิดว่าราคาควรจะเป็นเท่าไหร่ดีครับ
ชม คะก็คิดว่ามันน่าจะแพงกว่านี้อ่ะ <laughs> ก็คิดว่าน่าจะแพงกว่านี้เพราะว่าอันนี้คือมาจากสวนจริงๆ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือได้ช่วยคนในพื้นที่ด้วยนะ
ครับ
ใครที่สนใจก็สามารถมาซื้อได้นะคะ
จริงจริงๆอ่ะที่เราไม่ขายแพงมากเพราะเราต้องการให้ลองใช้
อันนี้ ค่ะ
อย่างสมมติว่าบอก100เนี่ยอุ้ยไม่เอาแพงตั้ง100ถ้า80เออลองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออนะคะ
ประมาณนั้น
และได้ไปซื้อเป็นของฝากใครก็ได้นะ แบบนี้เพราะว่าเขาใส่มาแบบว่า
ใช่ใช่ เป็นของชำร่วยได้
ใส่ แพคเกจจิ้งอย่างดีเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ ห่ออย่างดีเลยนะคะ
อืม
และด้านหลังเนี่ย ด้านหน้าก็จะเป็นสมุนไพรสวนลดาวันอันนี้สวนใครก็ไม่รู้เนี่ย
อื
เอา
มครับ
นี่นะคะ สติกเกอร์น่ารักมาก
<chuckles>
แล้วก็มีลายด้วย อันนี้เป็นลายแบบว่าสามารถสแกนติดต่อไปได้เลยไหมคะ
สแกนได้ได้ค่ะ
ได้ครับ
แล้วด้านหลังเขาก็จะมีสรรพคุณขึ้นให้นะคะว่าเป็น ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติไร้สารเคมี แล้วก็สามารถช่วยในเรื่องของการแก้อาการปวดเมื่อยอักเสบต่าง
ค่ะ ไมเกรนนิ้วล็อกได้ค่ะ
ๆ ไมเกรนก็ได้
ได้ค่ะ
โอ้โหไม่ได้แล้ว
ไมเกรนก็
งั้นหนูเหมาเลย งั้นหนูเหมาเลยเป็นไมเกรน
<laughs> ทาทาตรงนั้นเวลาขับรถเครียดๆอะไรอย่างเงี้ยช่วยได้
ใครสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ยังไงบ้าง ช่องทางไหนบ้าง ขายของหน่อยค่ะเชิญค่ะ
ครับ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าต้องการสินค้านะครับก็สามารถที่เข้าไปที่แฟนเพจนะครับท่องเที่ยวบ้านปลายบางได้ครับเข้าไปที่
อืม
Google หรือ Facebook แล้วก็ search คำว่าท่องเที่ยวบ้านปลายบางได้เลยนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะไปชมสวนลดาวัลย์ ก็จะมีข้อมูลของสวนลดาวัลย์อยู่ในเพจนะครับก็สามารถที่ไปที่สวนลดาวัลย์ได้นะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราไปท่องเที่ยวที่ชุมชนบ้านปลายบางเนี่ย ในบ้านปลายบางเองเขาก็จะแบ่งแยกย่อยเป็นแต่ละสวนมีจุดแลนด์มาร์คให้เที่ยวเยอะแยะ
ใช่ครับ ก็
ค่ะ
เลย
ลักษณะการท่องเที่ยวบ้านปลายบางก็จะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะ
ค่ะ
message ไปใน Facebook ก็ได้หรือติดต่อตามเบอร์ที่อยู่ในแฟนเพจก็ได้ครับผมแล้วก็เราก็จะมีแพ็กเกจ
ค่ะ ค่ะ
เที่ยวแบบ1วัน one day trip นะครับหรืออาจจะเป็น2วัน1คืน
ค่ะ
ก็ได้แล้วก็จะมีกิจกรรมเช่นไปที่สวนลดาวัลย์ท่านอยากได้กิจกรรมการทำสมุนไพรแปรรูปชนิดไหนเช่น
ค่ะ
อยากทำน้ำมันเขียวเราก็มีกิจกรรมที่จะสอนให้
เราก็จะได้ร่วมทำด้วยแบบ
ใช่ครับ
ใช่
นี้
หรือ
ค่ะ
ไปร่วมเที่ยว
จะไปทำลูกประคบก็ได้ก็แล้วแต่จะเลือก
อ๋อมีด้วย
ค่ะแล้วก็ยาดมยาหม่อง
ใช่ครับ
โอ้โหดีเลย
ครับผมก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์
แล้วก็
ค่ะ
หรือท่านอยากจะดูวิธีการปลูกซึ่งง่ายนิดเดียวอย่างเช่นเพชรสังฆาตเนี่ยเอาไปปักดินนะครับ
สบู่
ก็
มันก็จะเลื้อยเต็มบ้านท่านเลย
เหรอ โอ้โห
ครับผมก็คือของพวกนี้เป็นวัชพืชที่เกิดขึ้นอยู่ข้างสวนข้างครัวเราอยู่แล้ว
ค่ะ
ดังนั้นง่ายนิดเดียวที่ท่านจะมีสมุนไพรอยู่เคียงข้างบ้านท่านเพราะฉะนั้นก็มาเรียนรู้กับเราได้นะครับก็ติดตามแฟนเพจของเราแล้วก็ดูแพ็กเกจเราว่าเรามีการท่องเที่ยวเมื่อไหร่มีกิจกรรมอะไรหรือจะไปเยี่ยมชมเลย
ค่ะ ก็มาร่วมได้เลย
อืมค่ะ
ก็ได้
โอเคค่ะ
แล้วก็มีเส้นทางสายน้ำที่ลงเรือเที่ยว มีอาหารอร่อยฝีมือพี่อ๋อยเองอย่างนี้เป็นต้น
เป็นอาหารพื้นบ้านค่ะ
เป็นอาหารพื้นเมือง
ค่ะ
เออ
ไม่ได้แล้วอย่างนี้มาเทปเดียวไม่ได้เดี๋ยวคราวหน้าต้องขอตัวทั้งสองคนมาอีกนะคะพี่สันติกับพี่อ๋อยมาเลย
ครับผม ครับ ครับผม
ได้ค่ะ
มีอะไรดีอะไรเด่นเอามาสาธิตให้คุณผู้ชมดูนะคะเชื่อเลยว่าถูกใจคุณผู้ชมแน่นอนแต่ว่าวันนี้เวลาของรายการเราหมดแล้วนะคะสุดท้ายนี้อยากจะให้พี่สันติเนี่ยฝากถึงกรมส่งเสริมวัฒนธรรมด้วยนะคะ
อืม
ครับ
เชิญค่ะ
สำหรับชุมชนท่องเที่ยวบ้านปลายบางต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับที่ได้ให้ความสนับสนุนและก็โอกาสให้ชุมชนเราได้สามารถที่จะแสดงว่าเรามีเรื่องของการวัฒนธรรมนะครับมีเรื่องของการท่องเที่ยวต่างๆเป็นการสร้างฐานเศรษฐกิจชุมชนอีกครั้งกับการขอบคุณมากมายสำหรับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะและวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับแขกรับเชิญสุดพิเศษทั้งสองท่านนะคะทั้งพี่สันติรัตนสิริพรหมนะคะประธานวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านปลายบางจังหวัดนนทบุรีรวมไปถึงพี่อ๋อยนะคะคุณรัตดาวันคำสมกรรมการวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านปลายบางนั่นเองค่ะใครที่สนใจอย่าลืมไปท่องเที่ยวที่ชุมชนนี้กันนะคะขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ และในวันนี้ค่ะทางสถานีวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมมีเกียรติบัตรที่จะมอบให้กับชุมชนท่องเที่ยวบ้านปลายบางนะคะในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้อำนวยการเอกสิทธิ์วัฒนจันทร์ผู้อำนวยการกลุ่มเสริมสร้างศูนย์คริยทางวัฒนธรรมกองส่งเสริมและถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมนะคะให้เกียรติมอบเกียรติบัตรให้กับตัวแทนของชุมชนท่องเที่ยวบ้านปลายบางค่ะเชิญค่ะ คราวหน้านะคะยังไม่พลาดกันต่อว่าเดี๋ยวเราจะมีนะคะกิจกรรมอื่นๆว่าเอ๊ะดูซิว่าจะมีอะไรมาสาธิตให้เราได้ชมกันในรายการนะคะอย่าพลาดนะคุณผู้ชมมีอีกหลายมิติเลยหลากหลายมุมมองที่อยากให้คุณผู้ชมได้สัมผัสกับชุมชนท่องเที่ยวบ้านปลายบางจังหวัดนนทบุรีนะคะสำหรับวันนี้กุ๊กกิ๊กและแขกรับเชิญทั้งสองท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ